ไม่ขายมันก็ไม่ได้เพราะมันต่อ
สวัสดีครับ
ถ้าเราไม่ขายปุ๊บมันจะไร้หมด
ก็มาดูนะครับสำหรับ ชุดอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับ ที่ จะมาหลอกขายให้เพื่อนๆช่างอีก อย่างหนึ่งนะครับ ก็ผมเอามาใช้งานแล้วมันใช้ดีนะครับ ก็บอกต่อเลยแล้วกันนะครับ สั่งมาว่าจะใช้ที่ร้านนะครับ สัก10 อันนะครับ เอามาให้ช่างที่ร้านใช้งานนะครับ พอ มาใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันดีนะครับ หรือว่ามันตอบโจทย์นะครับ หรือว่าการทำงานค่อนข้างที่จะดีนะครับ เรามาดูของแถมก่อนนะครับ มี ที่ปาดตะกั่วมาให้เรียบร้อยนะฮะ2 อันแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าคุ้ม ต่อการใช้งานนะครับ ชุดนี้นะครับ มันใช้งานยังไงนะครับ แล้วข้อดีของมันอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมนึกว่าโต๊ะสนุกนะครับ เอามาวางผมนึกว่าโต๊ะสนุก ก็ ไปไปมาๆนะครับ ก็มาดูแล้วก็เป็นตัว แท่นวาง IC นะครับ แท่นวาง IC นะครับ มันใช้งานยังไงนะครับ ก็มาดูนะครับ เนี่ยเอา IC นะครับ มาวางแบบนี้ จัดหาตำแหน่งนะครับ ลงให้แบบนี้นะครับ สมมุตินะครับ ว่า IC อยู่ตรงนี้นะครับผมจะไม่ให้ ตรงนี้ปุ๊บ ถ้าเราวางลงไปปุ๊บเนี่ย มันจะดูด จากที่ เราวางอยู่ข้างล่างนะครับ เราวางอยู่ข้างล่างแบบนี้ เราวางปั๊บ แหนบวางปั๊บอย่างนี้ปั๊บ ปาดตะกัว มืออีกข้างหนึ่ง ไปจับลมร้อนนะครับ มันจะมาเป่า อ้าว เคลื่อนไปไหนวะ อย่างนี้นะครับ นี่คือทำให้มือใหม่หลายๆคนก็พลาดนะครับ วางไปแล้วบอลขาไปแล้วบอลขาอีกนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้สักที ก็ พี่จินเราก็ได้ทำเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้ ช่างเราได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ แบบนี้นะ เวลาวางไปนะครับ ก็ เนี่ยเราประกบไปปั๊บ เราประกบไปปุ๊บ สมมุติว่าเพจมันตรงรุ่นนะครับ มันตรงรุ่นเลย อันนี้มันไม่ตรงรุ่นนี่ผมสาธิต นะครับ ให้ดูนะครับ
แต่พอนั่งอย่างเงี้ย
ตรงรุ่นปั๊บ เราก็ขยับลงไปปั๊บ
เอาไปเรื่อยๆมันก็โอเค
แบบนี้เลยนะครับ มันจะดูดนะครับ แผ่นเนี้ยแผ่นแม่เหล็กนี้จะดูดนะครับวางให้ตรงๆนะครับ
ถ้าทำงาน อาจจะเห็น
วางตรง
ร้อนหน่อยแต่พอ
สมมติว่าอยู่ด้านข้างเราก็ขยับมาด้านข้าง ก็วางให้ตรงๆแล้วก็ขยับหาเอา
แต่โอ้ตรงชลบุรีอะ เริ่มแล้วเริ่มอุ่น
ขยับหาเอานะครับ
แต่ไม่มีป่ามีอะไร
แบบนี้นะครับขยับหาได้มันยกขึ้นได้นะครับ IC มันก็อยู่ข้างล่างแบบนี้
ตอน 2 เดือนเนี่ยตอนที่ผมปรับผมทุกวัน
เสร็จปุ๊บมันดูดปั๊บเราก็
ค่าไฟเหลือ 100 กว่าบาท
แค่ปรากฏไว้อย่างนี้ปั๊บ
ค่าน้ำเหลือ100 กว่าบาท
แน่นอนครับ IC มันไม่เคลื่อนอยู่แล้วเพราะว่าเพจตัวนี้มันขยับไม่ได้
ผมยังงงเลยว่า
มันโดนแม่เหล็กดูดอยู่นะครับ
ค่าไฟบ้าอะไรเหลือ100 กว่าบาท
มันโดนแม่เหล็กดูดเราก็เป่านะครับเป่าลงเลย
จากที่ว่าพันกว่าบาทเหลือ100 กว่าบาท
เสร็จปั๊บเราก็ยกขึ้นนะครับ
จาก 150
ก็ ใช้งานง่ายนะครับ
160
แบบนี้
120เดือน3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่าน้ำเหลือ
เป็นตัวหนึ่งนะครับถือว่าใช้งานดีแล้วผมก็
50 กว่าบาทมั่ง 60 กว่าบาท
อยากแนะนำด้วยเพราะว่าตัวนี้มันราคาไม่แพงนะครับ
ผมอึ้งเลย
ผมส่งอยู่ 350 บาทนะครับ
มันไม่ได้ไกลเลย น้ำแทบไม่ได้ใช้นะแค่มีอาบแค่นี้
มีไม่เยอะนะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็พรุ่งนี้ทักหาผมเลยนะครับเดี๋ยวให้แอดมิน
อาบเช้าทีก็ไม่อาบ อาบไปเนี่ย
จัดส่งให้นะครับ
คืนที
ของมันมีไม่เยอะนะครับ
เหมือนแอร์ไม่ได้เปิดเลยพี่ในพัดลม
ปกติผมว่าจะไม่ได้สั่งมาขายนะสั่งมาแบบ
แล้วไฟก็ แทบไม่ได้เปิดอ่ะ
ให้
ตี 1ตี 2 เปิดไฟ
มาทดลองที่ร้านใช้งานก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง
อาบน้ำเสร็จแล้วพออาบเสร็จปิด
พอเอามาแล้วปุ๊บเนี่ยวันนี้ทำบอลขา
พอกินข้าวกับ
CPU 3-4 เครื่องเอารู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมเยอะเลย
แต่แบบ ยืนดู ค่าน้ำไฟผมก็ยังอึ้งอยู่
มันไม่
ทำไมมันเหลือ 150
ขยับไม่อะไรพวกนี้ มันทำให้เราบอลขาง่ายขึ้นทำงานง่ายขึ้นนะครับ
เมื่อก่อนพันกว่า
ก็ฝากไว้นะครับหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับแผ่นแม่เหล็กรองบอลขา
ตอนนี้เริ่มเรื่อยๆ 3,000 กว่าพี่
IC นะครับ ฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับ